สวัสดีครับผม ครับผมมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky channel ครับผมวิถีถิ่นกินเที่ยวทั่วทีปครับผมพี่น้องมื้อนี้ครับ มาพามาเบิงวิถี ของ ชาวบ้านเนาะครับผมวิถีการดำเนินชีวิต
การเฮ็ดเกลือสินเทา
ครับผมการต้มเกลือสินเทานะครับผม
บ้านหนองเดิน
ที่ บางทีเฮาบ่เคยเห็นเฮาบ่เคยพ้อเนาะพี่น้องว่าเขาเฮ็ดกันแบบนี้ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิงว่าเขาเฮ็ดกันได้จั่งใดแต่ก่อนผมบ่เคยรู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เฮ็ดได้ด้วย แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ มันเป็นวิถีที่เขาเฮ็ดมาตั้งแต่ ช่วง อายุหลายๆแล้วนะครับผมแล้วช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นแล้ว ช่วงนี้บ่ค่อยเห็นว่ามีการเฮ็ดแล้วครับผมที่นี่สิพาไปเบิ่งว่าเขาเฮ็ดกันแบบใด เด้อครับผม อันนี้คือดินเอียดนะครับ เป็นดินธรรมดาแต่ว่ามีความเข้มอยู่ในโตนะครับผม กา ไปเอามาจากไปหา ขุดไม่ได้ขุดครับเป็นหนาดินเนาะอยู่ตามทุ่งนา
หน้าดินที่มันตายแล้ว
ครับผมเราก็ขูดขูดขูดออกมากองไว้เราก็ไปเก็บ
ขูดเอาแบบขูดเอาคล้ายๆหน้าดินคือขี้ดินทรายนี่ละมันโปกขึ้นฟูขึ้นนี่ละ
แล้วก็เอามากองไว้แบบนี้ ครับผมเอามากองไว้แบบนี้ กองไว้เนาะครับผมนี่ เนี่ยมันสิเป็นแบบดินสีแบบนี้เนาะครับ ที่เราไปขูดออกมา มันสิเป็นดินสิมีความเข้มอยู่ในโตของดินเนาะครับผมไปเก็บมากองไว้แบบนี้ครับ กองไว้แบบนี้ครับ เสร็จแล้วดินที่กองนี่เฮาก็สิเอามาใส่ล่าง ใส่ล่างหม้องนี้เนาะครับผมนี่ใส่ล่างเทใส่ล่างเนาะครับ เอาใส่ล่าง แล้วก็
เฮาก็ซิมเบิ่งเรื่อยเฮาก็ซิมเบิ่งน้ำเรื่อยซิมหมองมันไหลลงพี่บอกเพิ่นเนี่ย
ครับผม
ซิมหมองไหลลงอ่างพี่บอกเพิ่นเนี่ยมันคันมันจางแล้วก็ขวดทิม
อ๋อครับผม แล้วก็
ปุ๋ยทิม
น้ำที่เฮาใส่พี่น้อง น้ำที่เฮาใส่นี่คือเอาเป็นน้ำธรรมดาเลยน้ำธรรมดาที่เฮาใส่เลยครับ เอาจากหนองก็ได้ครับผมเราเอาขึ้นมาเฮาเอาดินลงแล้วเฮาก็เอาน้ำมาเทใส่เทใส่แล้วมันก็สิกองกันเนาะกองกันลงไป
น้ำขึ้นมาจากบ่อจากหนองนี่ละ ไหลลงใส่อ่าง
เป็นน้ำใสๆตัวนี้ลงมาให้เฮาเนาะครับผมแล้วก็ถ้าเฮาอยากรู้ว่าดินนี่มันใส่ได้อยู่ เรื่อยๆหรือจั่งใดนี่
แม่น
เฮาก็ต้องค่อยชิมเบิ่งว่า
ค่อยค่อยทดค่อยแกะอยู่บ่เศร้า
น้ำ มันมีความเค็ม มีความเค็มมีความจืดมีอีหยังบ่จั่งซี้เนาะครับผมถ้ามันจืดลง
ขันเข้มตำน้ำปลาบอกว่าเนี่ยขันเข้มตำน้ำปลานี่ต้มบ่เป็นเกลือ
ครับผมฮะ
ขันเข้มตำน้ำปลานี่ต้มบ่เป็นเกลือ
อ๋อต้องเข้มกว่า
เข้มกว่าเข้มจนขมพุ่นละ
อ๋อครับผมนะครับก็สิได้น้ำแบบนี้ขึ้นมาพอได้น้ำปุ๊บ เฮาสิเอามานี่ครับเอามาต้มนี่เนาะ นี่ เอามาต้มใส่ถาดใส่ล่างตัวนี้เนาะครับเป็นน้ำเลยเด้อเป็นน้ำเลยน้ำเข้มๆครับผม
นี่ล่ะ
เสร็จแล้วเฮาก็
นี่ล่ะต้มน้ำเป็นตอน
เอาหินเอาหยังใส่เข้าไปแล้วมันน้ำตัวเนี้ย
มันจะบุกลงไป
เฮาใส่อุณหภูมิสูงๆมันก็สิเดือด น้ำระเหยออกก็สิเหลือแต่ความเข้มของเกลือครับผม
มันก็สิเป็นเกลือ
แม่นครับแล้วก็พอได้นั่นเฮาก็พุ่นครับไปกองไว้พุ่น กองไว้บางพุ่นครับ นี่แหละครับภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่พ่อแม่พี่น้องเฮาคนเฒ่าคนแก่สืบทอดกันมาเฮ็ดให้เฮาได้เฮ็ด ครับผม กะมันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่บ่เคยเห็นบ่เคยพ้อครับผมเฮาก็ได้ฮู้ได้เห็นกับสิ่งที่เฮาเฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดได้จังไดติ
ครับผม
มันเป็นเกลือได้จังไดติ
ครับ
กันผู้อยู่ใกล้อยากเห็นบ่ทันผู้บ่ทันฮู้นั่นให้มาเบิ่ง
บ่ฮู้เลยครับผม
ให้มาเบิ่ง ครับพ่อใหญ่อึ่งหรือพ่อใหญ่สมพรตระกูลจวนนี่ละ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
ผมพ่อใหญ่อึ่งบ้านหนองเดิน
ครับ
หมู่ที่27
ครับผม
ตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนี่ละ คือว่าพวกลูกหลานหรือพี่น้องเฮานี่อยากฮู้การเฮ็ดเกลือสินเทาก่อนที่เป็นเกลือสินเทาอะไร มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมสิแนะนำให้ฟัง กองดินใหญ่ๆอยู่นี่ก็กองดินเข้มเนี่ยกองดินเข้มแล้วก็
ไปเอามาจากไหนครับเอามาได้ยังไง
เอามาจาก สถานที่ต่างๆแหละเลาะบ้านนี่ละ
เป็นดินธรรมดานี่บ่ดินเอียดดินเกลือดินเข้ม
เป็นดินเอียดดินเกลือดินเข้มนี่ละมองได้มันเข้มเขาก็ไปกวดเอาแล้วก็มาหมัก
มา
แมน
มาแบบไหน
มาก็เฮ็ดเป็นนี่เฮ็ดเป็นล่างน้ำเฮ็ดเป็นแอ่งน้ำนี่ละ
ครับผม
เฮ็ดเป็นอ่างๆนี่แล้วก็เอาดินเข้มนี่ลงไปใส่
ครับ
บ้านนี้ก็ เอาดินเข้มลงใส่แล้วก็ เอาน้ำใส่
ครับผม
แล้วก็ มันสิคอยไหลลงมาตามล่างไม้น่ะ
อ่า
ล่างไม้ในลงมาใส่อ่าง
ครับ
บ้านนี้ก็มาเอาหม้อสังกะสีเฮานี่ล่ะมาตัดเอาแค่4 ฟุต 5 ฟุตนี่ละมาขดเป็นหม้อจังซี่ล่ะ เอามาค้างไว้แล้วบัดนี้ก็เอาน้ำมาใส่ดังไฟใส่
ครับผมโอเคครับ
นี่ นี่ก็นี่ผลงานมันเป็นแล้วนี่
ครับผม
ทางพี่มาเบิ่งทางพี่บ้านนี่
ครับผมคุณลุง อันกองดินหม่องเนี่ยเนาะ กองดินหม่องนี้ครับเนี่ยเป็นกองดินนี่ได้มาจากไสครับผม
เอามาจากทุ่งนาเลาะบ้านเฮานี่ละสายนี่ละ
ครับผม
มองใดมันที่ดำหน้าเขาบ่เกิด มันเข้มแล้วมันตายแล้วก็ไปเอาดิน ที่มันเข้มแล้วมากองไว้ เตรียมพร้อมที่จะไปมาไปหมักเอาน้ำเข้มของมันกันแบบคล้ายๆน้ำปลานี่ละ
อ๋อ
นี่ละ
ครับผมอันนี้เขาเอามากองไว้เตรียมเอาไปหมักไปกัน
แมน แมน
แล้วขั้นตอนการหมักการกันเป็นแบบไหนครับ
ทางพี่
อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยว
นี่มาเบิ่งพี่บ้าน
ครับ ตัวนี้
ตัวนี้เฮามากลเป็นอ่างเป็นล่าง กักเก็บน้ำแล้วบ้านนี้
ครับผม
กลเป็นอ่างแล้วบ้านนี้ก็เฮาสิต้มมาท่าลาดคางอีกแบบว่าเฮาบ่ได้ใส่ ปูน
ครับ
แล้วก็เฮ็ดแล้วบ้านนี้ก็ฝังหลี
ฝังหลี
แมน
ครับผม
ฝังหลีแล้วบ้านนี้ก็ เอาแกบไปลง เอาขวดมาใส่ทางใต้กันแกบไหลลงหู้นี่
อ๋อครับ
คันบ่เอา ขวดมาใส่แกบสิไหลลงมาอั้นหู้น้ำสิบ่ได้ไหล
อ๋อครับ
นี่ละ
ก็เอาแกบเป็นตัวกรองแม่นบ่เป็นตัวกรองดินแม่นบ่
แมน แมนกองดินกองน้ำมาแหละ
อ๋อครับแล้วก็น้ำสิไหลลงมานี่
น้ำก็สิไหลลงมาใส่อ่างนี่ใส่องค์นี่ละ
อ่างนี่เนาะ
เนี่ย นี่ องค์นี้
น้ำ นี่
น้ำนี่ เขา
น้ำนี่เป็นน้ำเข้มบ่ครับ
น้ำเข้ม
อันนี้น้ำเข้มเลย
น้ำเข้ม
อ๋อ
พร้อมที่สิไปต้มเป็นเกลือแล้วนี่
อันน้ำนี่เขาเอามาจากไสครับ
เอามาจากหนองนี่ละน้ำจืด
น้ำธรรมดา
แม่น้ำจืด
แต่ว่ามาถือ
มาถือดินเข้ม
ดินเข้ม
แม่มาถือดิน
มันก็สิเป็นคล้ายๆว่ามันกรองเอาความเข้มไปกับน้ำ
แมน
ล้างดิน ล้างดินให้น้ำลงมาอยู่นี่
แมน
ล้างมาอยู่ถังนี่เนาะครับ นี่เนาะ อ๋อครับผม
กันเอา แบบว่ากันเขาคือกันกับเฮาต้มเรานั่นละกันเอาแบบเดียวกันนั่นละ
ครับผม ครับ
แล้วมันได้น้ำเข้มแล้วบัดนี้เฮากับพร้อมที่เฮาสิไปต้มบัดนี้นั่นไปทางพี่บัดนี้
ครับผมโอเคครับครับ
นี่ละ
อันนี้
การได้น้ำเข้มมาแล้วมาต้ม
อันนี้น้ำ
น้ำเกลือที่คั้นเอาออกจากอ่างนั่นแหละ
ครับผม
เอามาต้ม
ครับ
นี่มันพร้อม ที่เป็นเกลือแล้วนี่มันเป็นเกลือแล้วนี่แต่ว่าหางว่าท่านหลาย
ไม่
นี่
ที่เฮาสิตักได้มันเป็นแบบใดครับ
มันต้อง น้ำบกลงไปอีกจนว่าซาเกียนี่พ้นนี่
เป็นเกลือขึ้นมาเป็นผงเกลือขึ้นมาเลยตักจังตักได้
แมนนี่เป็นเกลือแล้วนี่เอา นี่แต่ว่าหางพระท่านพ่อตัก
อ๋อ ครับผม
น้ำมันพระท่านแห้งพระท่านพร้อมที่สิเอา
ครับ
นี่
อ๋อ
ลองแกะเบิ่งก็ได้ แต่ว่าหางห่อนแน่ได้อยู่นี่
ครู่นะครับ
<laughs> มันเป็นแล้วล่ะแต่ว่ามันหนังพระท่านพร้อมที่สิตัก
ครับผมนี่อันนี้ เกลือที่ตักขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวผมสิซิมให้เบิ่งว่ารสชาติมันเป็นอะไรแต่ความร้อนมีนะครับเพราะว่า
มันห่อนอยู่เอาขึ้นมาใหม่ๆ
ต้มขึ้นมา เดี๋ยวผมสิหยิบสักนิดนึง
<laughs>
สิชิมความเข้มของเกลือว่า ประมาณใดนะครับ
เกลือสินเท่าบ้านหนองเดินมันสิเข้มส่ำไหนติ
เกลือครับพี่น้องเกลือนี่แหละคือเกลือ
เกลือสินเท่าบ้านหนองเดิน
ครับผม
มาตะพอตะแม่
ครับ
ตะดึกดำบรรเลย
ครับผม หลังจากน้ำแห้งก็นี่
น้ำแห้งก็นี่พร้อมที่เที่ยวได้นี่ก็เป็นเอาได้แล้วนี่แต่ว่าน้ำว่าท่านแห้ง
เป็นเกลือได้ ครับผม ครับผม เสร็จแล้วเฮากะเอาไปตั้งไว้หม้องไหนครับผม
เสร็จแล้วเขาก็เดี๋ยว
อ๋ออันนี้ อ๋อกอง
ตักให้น้ำมันให้มันสะเด็ดน้ำ
อ๋อครับ
ตักเอา
ที่เห็นกองอยู่นั่นบ่แม่นตักไปใส่เลยแม่นบ่ครับ
แม่นเอาตอก
ต้องตักมาใส่นี่ก่อนเนาะ
ตักมาใส่นี่ก่อนนี่
อ๋อครับผม
เอากองให้น้ำมันสะเด็ด
อ๋อ
นี่ แล้วก็เอามาใส่นี่แล้วมัน ตักออกอย่างนี้หมดแล้ว
ครับ
ยังเอาไปถอกร่วมกันในพุ่น
อ๋อครับผม
นี่ละ สะอาดดีโพด4 ชั่วโมงยังได้ตักเทียหนึ่ง
อ๋อ4 ชั่วโมงเนาะ
แม่น
4 ชั่วโมงตักเทื่อหนึ่ง
มือหนึ่งได้ตัก4 เทือ
ครับผม
นั่นแหละ
มื้อหนึ่งตัก4 เทื่อ4 ชั่วโมงตักเทื่อหนึ่ง
แมน
เท่ากับว่า16 ชั่วโมงตักได้4 เที่ยเนาะ
ตักแต่ละเทือได้เทือละเข่งนี่ละนี่
ปะ หมายถึงว่าเทื่อหนึ่งนี่นะที่ต้มเสร็จนี่บ่ครับ
แมน แมนอันเดียวนี่ละ
โอ้โห
ตักเทือเดียวนี่ละ
บ่อเดียว ถาดเดียวนี่เลย
แมนถาดเดียวได้เข่งนี่ได้รั้วนี่ละ <laughs> นี่ละ
อ๋อครับผม อ๋อครับ
ตักใส่แล้วอันนี้ผมมาท่านตาเด้อพี่น้อง
ครับผมครับ
คือว่าทดลองให้เบิ้งน้ำกันมาเห็นสดๆน้ำกันนี่ละ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ผู้ใดสนใจอยากมาแกะมาซิมก็
มาได้
มาได้
มาบ้านหนองเดินเลย
บ่ห่วงบ่ห้าม
ครับผม
<laughs>
มาเลยครับถามหา ลุงเอิงอันนี้มีคนเฮ็ดหลายบ่ตอนซุมื้อนี่
บ่อยู่นี่มี3-4 คนหนึ่งมัน
สามสี่เจ้า
แมนมันใกล้สิสูญแล้วเขาเจ้าใกล้สิเศร้าเฮ็ดแล้ว
ครับ อ๋อ
หมู่ลูกหลานเกิดมาใหญ่รุ่นก็เฮ็ดบ่เป็นแล้วอยู่นี่
ครับผมอันนี้ต้องขอบคุณลุงอึงเนาะที่ซอยเบิงซอยเฮ็ดซอยสืบทอด
<laughs> สืบทอดแต่พ่อแต่แม่มาเนี่ย
สิ่งที่ ครับผม
สิ่งที่มันนั่น หมู่ลูกหลานสิลืมไปนั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าบ่อยากให้ลืมดอก
จักว่าเมิดหนีแล้ว ครับผมจักว่าเมิดหนีแล้วจักว่าผู้ใดสิมาเฮ็ดมาพาเฮ็ดเนาะก็สิลืมไปตามกาลเวลาเนาะครับผม
แมน ครับครับ
โอเคครับผมนี่ครับ ที่ต้มแล้วเนาะครับผมก็สิมาเก็บไว้
ต้มแล้วสะอาดแล้วนั่น
ใน
พร้อมที่เอาไปขายไปแลกได้แล้ว
ยุ่งแบบนี้เนาะ ครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวผมสอบถามรายได้เนาะครับผม ผมคิดว่ารายได้มันเป็นจังไดผมบ่ฮู้ดอกฮู้แต่ว่าเป็นหยังมันค่อยๆเลื่อนๆหายไป
ถามปีหนึ่งมันเฮ็ดได้แค่ ยามเมื่อยามมาแล้ง
ครับผม
ยามฝนบ่ทันตกนี่มันเฮ็ดได้คันฝนตกมาขี้ดินเค็มมันเปลือกเอาบ่ได้
ครับ
นี่ละปี
ต้องเฮ็ดได้แต่ยามแห้งยามแล้งยามเกี่ยวข้าวอิหยังเฮ็ดแล้วแล้ว
แมน เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วปีใหม่นอกจากปีใหม่คันฝนบ่ตกบ่ลงสงกรานต์จังเซา
ครับผมแล้วบัดทีนี้ผมถามว่า ปีหนึ่งที่เฮาเฮ็ดนี่ครับปีหนึ่งที่เราเฮ็ดหรือว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เฮาเฮ็ด
ช่วงเวลาระยะเวลาเฮาเฮ็ดอยู่นี่รายได้ แต่ละปีผมสิพูดถึงว่ามัน เอาไว้ปีละส่วนหน่อยเนาะ
ครับ
ย่างบ่ได้ก็ปีละ 30,000 อยู่
ปีละ30,000เนาะ
แม่นรายได้เสริมเด้นี่ <laughs> คันฝนตกฝนลงนี่เศร้าเฮ็ดบ่ได้บ่มีดินเค็มมาหมัก
ครับผมรายได้เสริมครับผม แล้ว ลุงอึงขายเป็นแบบใดครับ
ขายเป็นถัง
ถังแบบใดใส่
นี่
มีถังบ่
มีอยู่นี่
ครับผม
นี่เอา
อันนี้
นี่ละถังนี่ละผมขาย 130
เป็นถังสีแม่นบ่ครับเป็นถังสีเนาะ
อันนี้ละเต็มนี่ละ
ถังสีเต็มถังนี่
แมน
130 ครับผม
ขายถือจังข้าวปุ้นนี่ละ <laughs>
ครับผมตอนนี้เกลือต้มเองมันหาบ่ได้แล้ว
แมน
เพราะว่ามันก็มีราคาของมันอยู่แล้วในโตคุณค่าของมันยิ่งมีคนต้มหน่อยยิ่งคนเฮ็ดหน่อย
แมน
ราคามันก็ยิ่งมีคุณค่ามีความหมาย
แต่ว่ามันบ่ได้หลายดอกแต่ว่าเฮาสืบทอดไว้ซื่อ
ครับผม ครับ ครับ แม่น ถืก อันนี้ผมดีใจที่มีการเฮ็ดแบบนี้เนาะครับผม เพราะว่า
ย้านลูกหลานลืม
ครับผม จั่งเด็กน้อยบ้านเฮาซุมื้อนี้
เฮ็ดบ่เป็น
บ่เฮ็ดบ่เป็น ดีบ่ดีบ่เคยเห็นซ้ำ
แม่น
ไปกรุงเทพฯแต่น้อย
ซุมื้อนี้
ครับผม
ว่าไปต้มเกลือ ฮู้จักแต่ว่ามาใส่หม้อจั่งซี้ การเฮ็ดการทำนี่จะว่าเป็นจั่งใด
ครับ
ริเริ่มมาทีแรกวันต่อไป
อ๋อ ครับผม นะครับ
คันผู้ใดสนใจก็
เดี๋ยวถ้ามีผู้ใดสนใจทัก
บ้านเฮานี่ละ
เม้นลงมาในคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรติดต่อก็ได้เนาะ อยู่ในคลิปนี้แหละครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ ถ้าต้องการ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะจัดการให้ คนอยู่ในเขตอำเภอวาปีปทุม ตำบลหนองแสงนะครับผม จังหวัดมหาสารคามนี่ครับ ผู้ใดอยากได้เกลือกินอยู่ใกล้บริเวณนี้ ขี่รถเข้ามาเลยครับ อำเภอวาปีครับ ตำบลหนองแสง เกลือสินเธาว์ต้ม
หนองเดิน เดิน
ครับผม บ้านหนองเดิน เดินค่ำเนาะ อยู่ปากทางมาก็ย่อมเข้ามาครับผม หรือถ้าบ่เข้าใจก็ติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้นะครับผม ก็มาเบิ่งว่าเกลือ
การทำจั่งใด
ครับผม บ่มาเรียนรู้ก็ได้ครับผม บ่ต้องมาซื้อมาเบิ่งก็ได้
บ่ห้าม เพิ่นบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากัน
เพิ่น
มาแกะมาชิมได้
ครับผม มาเบิ่งได้ครับว่าวิธีการเฮ็ด
มาถึงก็มาได้ของฝากกันเข้มๆนี่ล่ะ ไปฝากกัน มันยังได้กินโดน
เป็นวิธีการทำนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มาที่มาเฮ็ดนี่ก็คืออยากเก็บไว้ให้เบิ่งเนาะครับว่า
ลูกหลาน
เทื่อหนึ่งว่าคลิปนี้อาจสิเป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้อาจสิเป็นประโยชน์สำหรับคนรุ่นใหม่ หรือคนรุ่นเก่าๆที่เห็นว่า เอ้ย อันนี้เคยเห็นมาแล้ว เคยเห็นมาแล้วว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้เนาะครับ สำหรับคนรุ่นใหม่อาจสิบ่เคยเห็น อาจเห็นคลิปนี้ก็สิบอกว่า เออ เขาเฮ็ดกันได้แบบนี้เนาะ นะครับผม
มันยังดี
ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณลุงอึ่งนะครับผม หรือว่า
ครับ ครับ
นายหยังครับผม
นายสมพร สกุลจรนี่ล่ะ
ครับผม มีหยังก็อยากปรึกษา อยากทำความเข้าใจอีหยังก็โทรมาเบอร์ที่ให้ไว้นี่นะครับผม ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม จักกี้วิถีถิ่นกินเที่ยวทั่วทีปนะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ